เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแดนหน้าของทีมเราอย่างทางเดียโก้โชต้าดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสกันก่อนเลย เมื่อเขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาแล้วว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพในการทำประตูระดับสูงจากสถิติอัตราส่วนในการทำประตูของเขาเมื่อเทียบกับโอกาสการเข้าทำที่สูงเป็นลำดับต้นๆของทีม อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเปโดรเมนเดสอดีตห้องเครื่องทีมชาติโปรตุเกสของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กลับออกมายุให้ทางโชต้าตัดสินใจย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลเพื่อกลับไปลงเล่นในลีกบ้านเกิดที่ประเทศโปรตุเกสอีกครั้งกับทาง เอฟ ซี ปอร์โตยักษ์ใหญ่ของพวกเขา ผมอยากจะเห็นทางเดียโก้โชต้าไปอยู่กับทาง เอฟ ซี ปอร์โตนะเมนเดสกล่าว ผมคิดว่านักเตะอย่างเขาจะเข้ากันได้ดีที่นั่นมันจะเป็นดีลที่ perfect สำหรับทุกฝ่ายเลยล่ะ เขาอาจจะทำประตูได้มากมายก็จริงที่การอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ที่นั่นเองพวกเขาก็มีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะในแดนหน้านั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมโชต้าถึงไม่สามารถที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงอย่างสม่ำเสมอในทีมได้ แล้วต่อให้เขาไม่ได้อยู่ในระดับที่จะสามารถลงเล่นเป็นการแข่งขันตัวจริงในทุกๆนัดได้แต่คุณดูจากจำนวนเกมที่เขาได้ลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลแล้วโดยส่วนตัวเองผมก็ยังคงมองว่ามันน้อยเกินไปนะนั่นมันไม่ได้เพียงพอและมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังว่าอยากจะให้มันเป็นเขาควรจะได้รับโอกาสมากกว่านั้นนะ ทั้งนี้หลังจากเมนเดสออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นได้เพียงไม่นานทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนที่ทางสโมสรในทันทีด้วยการสวนกลับเขาไปเลยว่าสาเหตุที่ทำให้โชต้าไม่ได้ลงสนามอย่างตลอดเวลานั้นเป็นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาและมันก็คือลิเวอร์พูลต่างหากที่สามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเจ้าตัวออกมาได้อีกด้วยดังนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่เขาจะต้องอำลาทีมของเราไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูเป้าหมายการเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้ากันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดรอบหลายเดือนที่ผ่านมาก็คือนิโก้วิลเลียมส์ปีกตัวเทพจากค่ายแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลิก้าของประเทศสเปนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวได้กลายมาเป็นดาวเด่นในการลงเล่นให้กับทัพกระทิงดุทีมชาติสเปนสำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สอง พันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นจึงทำให้ความสนใจในตัวเขาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ของดีลนี้ก็คือคู่แข่งอย่างทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ก็อยากได้ลายเซ็นของทางนักเตะไปครอบครองเหมือนกัน จนถึงขั้นที่ทางเปรดี้อีกหนึ่งสตาร์ดังของพวกเขาก็ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่ามีการพูดคุยกับตัวทางวิลเลียมส์ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายตามมาเล่นด้วยกันที่คัมป์นูในระดับสโมสรนอกเหนือจากการเป็นร่วมทีมในการแข่งขันระดับชาติแล้ว ล่าสุดทางโจนส์ลาปอร์ตาประธานสโมสรบาร์เซโลนาเองก็ออกมาตอกย้ำในประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งขั้นระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษผ่านทางคาตาลุญญาเรดิโอสื่อวิทยุท้องถิ่นจากแคว้นคาตาลันเองว่าพวกเขาให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงและบาร์เซโลนาก็มีทุนทรัพย์พร้อมสำหรับการนำตัวเขามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย ผมชอบนิโก้วิลเลียมส์เป็นอย่างมากเลยนะลาปอร์ตากล่าวนอกจากนี้ผมยังสามารถยืนยันกับพวกคุณได้เลยอีกด้วยว่าเรามีความพร้อมในด้านการเงินที่จะสามารถทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ มันเป็นผลพวงมาจากการทำงานอย่างหนักของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งเราสามารถก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ดังนั้นแน่นอนที่สุดว่าเราสามารถที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะในระดับนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเรากันเลยทีเดียว นั่นก็คือในรายของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตห้องเครื่องกัปตันทีมระดับตำนานของเราที่ปัจจุบันเขากำลังคุมทัพอัลเอตติฟาอยู่ในซาอุโปลีของประเทศซาอุดิอาระเบีย ย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นนักเตะอยู่เจอราร์ดเองได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในเกมที่ฟาดแข้งกับทางกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จากนั้นเส้นทางอาชีพของเขาก็มีแต่จะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจนได้กลายมาเป็นนักเตะแกนหลักของทีมเราและช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จน้อยใหญ่มาแล้วมากมายก่อนที่เขาจะตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันสิบห้า เพื่อไปลงเล่นกับทาง แอล เอ Galaxy ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาเป็นช่วงสั้นๆอยู่หนึ่งปีและประกาศแขวนสตั๊ดไปในที่สุด แต่ล่าสุดตัวของเจอราร์ดเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยว่าที่จริงแล้วเส้นทางอาชีพของเขามันอาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากเขาเคยได้รับข้อเสนอมหาศาลจากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรประหว่างที่เขากำลังค้าแข้งให้กับทางลิเวอร์พูลของเรา แต่สุดท้ายมันก็คือตัวของเขาเองที่ไม่อาจจะตัดใจทิ้งสโมสรไปได้ และเขาก็รู้สึกดีอย่างยิ่งยวดด้วยกับการตัดสินใจต่างๆเหล่านั้นของเขาในช่วงเวลานั้นๆผมเคยได้รับข้อเสนอเข้ามาหลายครั้งเลยนะ จากทั้งเรอัลมาดริดและรวมถึงเชลซีด้วย เจอราร์ดกล่าว อย่างไรก็ตามหัวใจของผมมันอยู่กับทางลิเวอร์พูลเสมอมา ผมไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจนั้น หากย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็จะยังคงเลือกเหมือนเดิม มาฟังเรื่องราวของหนึ่งในอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะเก่าที่อำลาสโมสรของเราไปแบบสดๆร้อนๆกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอาเดรียนผู้รักษาประตูจอมเก่าเลือดสเปนิชนั่นเอง หลังจากบทบาทของเขาในทีมลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ เมื่อตกอันดับตัวเลือกเป็นรองจากทางอาริสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีม และคีวินคิลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองที่ก็เป็นเด็กปั้นจากภายในสโมสรเอง นั่นจึงทำให้เมื่อเขาหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมาประกอบกับอายุอานามของเจ้าตัวที่ก็เข้าหลัก สามสิบเจ็ด ปีไปแล้วทำให้ทางอาเดรียนตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป แม้ทางสโมสรจะมีความพยายามที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้อย่างเต็มกำลังแล้วก็ตาม ด้วยการยื่นข้อเสนอขอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาเพิ่มอีกหนึ่งปี เพื่ออยู่ช่วยเหลือทีมไปก่อน แต่เจ้าตัวก็ยืนกรานจุดยืนเดิมของเขาที่ได้ตัดสินใจไปแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้ว ผมก็เคยหยิบยกรายงานข่าวมานำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วว่าอาเดรียนต้องการจะย้ายไปอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางเรอัลเบติส ซึ่งเป็นทีมที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังอยู่กับอะคาเดมี่ของสโมสรเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาสร้างชื่อกับทีมชุดใหญ่และยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งมาได้สำเร็จ นั่นทำให้อาเดรียนเมื่อที่เขาตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับทางลิเวอร์พูลไป เจ้าตัวจึงเซ็นสัญญากลับไปอยู่กับทางเบติสอีกครั้ง และล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมดังจากประเทศสเปนดังกล่าวข้างต้นไปแล้วอีกด้วย มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่อำลาสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูของฝั่งคนที่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเรากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลมีข่าวกับสตาร์ดังคนนั้นคนนี้มากมาย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่านักเตะคนต่อไปที่จะได้ตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราประจำช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้จะเป็นแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างทางริโอ เอ็นกูโมฮาปีกตัวเทพของทางสิงโตเงื่อมครามเชลซีที่แฟนบอลของพวกเขายกย่องเลยว่านี่จะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ดังระดับโลกได้ในอนาคต เขาสามารถลงเล่นได้ในปีกทั้งสองฝั่งและขยับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้อีกด้วยโดยในตอนนี้เขาก็เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้น แต่เจ้าตัวผ่านการลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วแถมยังลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปีพร้อมฝากผลงานทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม แปด นัด ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะโดยทีมของเรายอมลงทุนทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของอะคาเดมี่เพื่อทุ่มทุนสร้างในการให้ค่าแรงเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลเพื่อเซ็นสัญญากับหนุ่มน้อยคนนี้และนั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่เราให้กับตัวเขาเป็นอย่างมาก ข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลใกล้ปิดการเซ็นสัญญากับริโอ เอ็นกูโมฮาที่เกิดเมื่อปี สองพันแปด หลังจากเขาอำลาอะคาเดมี่ของเชลซีโลมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ลิเวอร์พูลเตรียมทุบเพดานค่าเหนื่อยครั้งประวัติศาสตร์ของอะคาเดมี่สำหรับการเซ็นสัญญากับริโอที่ซึ่งพวกเขาประเมินฝีเท้าเอาไว้สูงมากดีลใกล้จะปิดลงแล้วในเร็วๆนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ